มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
ที่ฟ้าเริ่มส่องีแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
รู้สิ้นกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสุดหวังฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
ทิ้งเนื้อไฟแห่งไหลหลง
ชีวิตเรา จะได้เปรมปร
บำเพ็ญีทุกรกิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เห็นกายจนหิวโหยร่องรอยสุดโทรมีเวทนา
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเว รักขติธรรมจาริง
เวียนจบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
หนทางที่จะว่ายผ่าน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
วัฏสงสา
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
รอัน เลย
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ให้มันเริ่มย่อย
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
คงสำเนียง
ธรรมกาโมภวังโหติ
สาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ให้
ธรรมเทศสีปราภโว
เรา
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนนี้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้โรงเรียนต่างๆส่วนมากก็ปิดภาคเรียนแล้ว ปิดภาคเรียนเรียบร้อยแล้วหลังจากสอบปลายภาค สอบปลายภาคเสร็จก็จะปิดเรียนโดยอัตโนมัตินักเรียนก็จะไม่ไปโรงเรียน จริงๆเนี่ยสิ้นปีการศึกษาก็วันที่31มีนาคม แต่ว่าถ้ามีการสอบปลายภาค เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนักเรียนก็จะหยุดไปโดยปริยาย ไม่ไปแล้วสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพ่อแม่ก็เอาลูกเอาหลาน ลงกรุงเทพนะไป ที่อยู่ที่ตัวเองทำงานนะก็จะพาไป บางท่านบางคนก็ยังไม่ได้ไปไหนยังคิดอยู่ว่าจะ พาลูกไปไหนดีจะหากิจกรรมงานอะไรให้ลูกทำ แน่นอนที่สุดละช่วงระยะเวลาจากนี้ไป ถึง เปิดภาคเรียนใหม่ก็คงจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2เดือน ช่างยาวนานเหลือเกิน ลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายก็คงจะใช้เงินเปลือง ลูกๆที่อยู่ในวัยรุ่น ก็คงจะ ได้รับอันตรายถ้าดื้อซุกซน อาจจะไปเกี่ยวข้องสิ่งเสพติด มันมีโครงการหนึ่งหลวงตาอยากจะเชิญชวน คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมีหลาน ที่อยู่ในวัย ระหว่างอายุ9ปีถึง15ปีนี่ คือโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อน แต่ละวัดแต่ละวัด โดยเฉพาะวัดใหญ่ๆเขาก็จะจัดกันนะ จัดโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนบางวัดก็จัดแล้วตอนนี้ สาธุชนทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ควรจะนำลูกนำหลานไปบวชเณรภาคฤดูร้อน นะจะได้ save ชีวิตไว้ได้ปลอดภัย ไม่ประสบอุบัติเหตุไม่ติดโรคติดภัย แถมยังได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมด้วยนะ แต่ก็เลือกวัดหน่อยนะเลือกวัดหน่อยบวชไปแล้วอย่าให้อยู่เฉยๆ ต้องศึกษาธรรมต้องปฏิบัติธรรม เรียกว่าบวชเรียนเขียนอ่านบวชเรียนเขียนอ่านนะ ช่วงระยะเวลาบางวัดก็15วัน บางวัดก็1เดือน2เดือนก็แล้วแต่จนกว่าจะเปิดภาคเรียนนั่นแหละ ที่วัดหลวงตานี่วัดบูรพาบ้านโพนงามก็จัดเป็นประจำทุกปี จัดมาหลายสิบปีแล้วท่านทั้งหลาย ตั้งแต่ปี 2536 เป็นต้นมานะ หลวงตาบวชเป็นพระมาได้ 5-6 ปีก็จัดเป็นประธานโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็ ปีแรกๆนะปี 2536 มีเด็กมาบวชเป็นจำนวนมากเป็นร้อยหลักร้อยขึ้น10 ปีแรกนี่หลักร้อยขึ้นเท่านั้นเลย นะพอหลวงตาอายุมากขึ้นนะ เป็นพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ลดจำนวนลง นะเหลือ 20-30 นะปีนี้ก็จัดเหมือนเดิมนั่นแหละจัด บวชเณรภาคฤดูร้อน คือช่วงเดือนเมษายนนี่เป็นช่วงที่ มันอากาศมันร้อน เขาก็ส่งเสริมให้วัดต่างๆจัด บวชเณรภาคฤดูร้อนถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพนะหลวงตาก็จัดมาเป็นลำดับลำดับ ที่วัดนี้ก็ที่วัดบูรพาบ้านพลงามนี่ จัดเป็นประจำทุกปีทุกปีนี่ลูกหลานเข้ามาบวชไม่ได้อยู่เฉยๆนะ บวชเรียนเขียนอ่านจริงๆเลยนะ บวชเรียนเขียนอ่านจริงๆเลย ทำอะไรบ้างล่ะอ้าว บวชเรียนเขียนอ่านทำอะไร ก็ศึกษาพระธรรมวินัยนั่นแหละได้เรียนพิเศษด้วยในระยะหลังๆ หาครูมาสอนพิเศษให้เด็กๆที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคือเด็กนักเรียนเด็กเล็กเด็กทุกวันนี้นะเด็กเยาวชนนี่ ความรู้ด้านหนังสือนะไม่เพียงพอที่จะนำไปใช้ได้ นะเขาไม่ค่อยสนใจในการศึกษาเล่าเรียนสักเท่าไหร่ นะบางคนอ่านไม่ค่อยออกนะเขียนชื่อตัวเองยังไม่ถูกเลยเนี่ย นะไม่ได้ว่านะนี่จริงๆด้วยจริงๆด้วย ก็ช่วงเข้ามาบวชนี่แหละก็จะได้เรียนพิเศษ หลวงตาก็จะจัดโปรแกรมไว้ตื่นตั้งแต่ตี 5นะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัว เสร็จก็ ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรม ไปบิณฑบาตบิณฑบาตกลับมาก็ฉัน ฉันเสร็จก็ฝึกหัดสวดมนต์ อบรมนะก็มีวิทยากรมาให้ความรู้ทางธรรม ก็จะศึกษาเราเรียนในวิชาธรรมะ วิชาพุทธประวัตินะประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธจริยา ประวัติพระสาวก หลักศาสนาพิธีต่างๆกิริยามารยาท นะฝึกฝนอบรมอยู่นี่แหละนะให้มีความรู้ทางธรรม แล้วก็ได้เรียนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาจีนอย่างนี้อ้าวให้เด็กได้มีพื้นฐาน มีเบสิกมีพื้นฐานในการศึกษาเรียนรู้นะช่วงบ่ายๆหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ฝึกหัดเดินจงกรม นะ นั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เย็นฝึกบรรยายธรรมนะเอาธรรมะที่ตัวเองศึกษาเราเรียนแล้ว มาหัดอธิบายนะมาหัดอธิบายทำวนไปอย่างนี้แหละนะบางช่วงบางตอนก็พาไปเข้าไปสวดมนต์นะที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ในวันพระขึ้น15ค่ำก็จะพาเข้าไป สวดมนต์นะสวดมนต์ที่วัดพระธาตุเชิงชุมแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็ยังพาไปทัศนศึกษานะวัดครูบาอาจารย์ต่างๆนะวัดพระธาตุ ที่อยู่ในเขตบริเวณนี่แหละ ในเขตสกลนครบ้างนครพนมบ้างอย่างนี้ ให้เด็กเหล่านี้ได้ซึมซาบ วัฒนธรรมอันดีงามของเราชาวพุทธได้รู้จักครูบาอาจารย์ ต่างๆถามว่าตั้งแต่บวชมานี่ได้ผลบ้างไหม ได้ผลอย่างมากเลยบางคนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นะสึกออกไปแล้วตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าสวดมนต์ทำวัด รู้จักฝึกหัดทำบุญรู้จักพูดเพราะๆกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าใจ นะหลักศีลหลักธรรมมากยิ่งขึ้นปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี นะของประเทศชาตินะบางคนก็บวชเรียนต่อ ก็ได้ศึกษานักเรียนนักธรรมตรีโทเอก บางคนเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็มีจบมหาวิทยาลัยไปแล้วหลายคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นข้าราชการก็มีเป็นนักธุรกิจโอ้เยอะแยะนะที่บวชจากวัดบูรพาบ้านโพนงามนี่เพราะฉะนั้นช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนเนี่ยหลวงตาก็อยากจะชวน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีลูกมีหลาน อยู่ในวัย9ปีขึ้นไป8ปีได้ไหมหลวงตาเอา8ปีก็เอามาถ้าจะฝึกหัดฝึกความอดทนอ่านออกเขียนได้ดูแลตัวเองได้นะ มาเลยนะมาฝึกมาหัดไว้ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนี่แหละไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่มันดัดยาก ดัดตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนี่แหละ มีพี่เลี้ยงคอยดูคอยดูแลคอยฝึกคอยหัด ไม่ต้องกังวลนะพ่อแม่ก็ไม่ต้องกังวลถ้ามาฝากไว้ที่วัดบูรพาแล้วไม่ต้องกังวล ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่ก็จะเป็นห่วงลูก กลัวลูกจะลำบากนะกลัวลูกจะ กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวยุงจะไต่ ไรจะตอม ยุงจะไต่ไรจะตอมกลัวลูกจะลำบาก ให้ลำบากไว้นะท่านทั้งหลาย ถ้าสอนลูกของเราเนี่ยให้ใช้ชีวิตอย่างลำบากเขาจะสบายในอนาคต นะในอนาคตข้างหน้าใครทุกข์ยากลำบากมาในปัจจุบันอนาคตก็จะสบายแหละแต่ถ้าใคร อ่อนแอสุขสบายตอนต้นๆนี่รับรองแน่นอน จะลำบากชีวิตจะลำบากในโอกาสข้างหน้าเพราะฉะนั้นฝึกหัดนะฝึกหัดปลูกฝังคุณธรรมอันดีงามไว้ในทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าบวชเป็นสามเณรถือว่าเราก็แห่งสมณะเลยทีเดียว นะเป็นหน่อเนื้อแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามเณรรูปแรกคือสามเณรราหุล เนี่ยเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ธรรมเป็นตัวอย่างของสามเณรทั้งหลายถ้าไม่มีสามเณรก็ไม่มีพระนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้พระเณรก็ลดน้อยลงลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะคนมันเกิดน้อยคนก็บวชน้อยด้วย นะถ้าเราอยากจะได้พระเณรดีมีคุณภาพ ได้ศึกษาเราเรียนทั้งทางธรรมทางโลกเนี่ย บวชเณรพระฤดูร้อนนี่แหละหลายๆคน หลายๆคนเป็นพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาจากเณรพระฤดูร้อน อย่างหลวงพ่อพยอมเนี่ยก็มาจากเณรพระฤดูร้อน ส่วนหลวงตาเนี่ยหลวงตาบวชเองนะแล้วตั้งใจบวชเอง นะออกโรงเรียนแล้วก็บวชเลยนะมาเรื่อยโดยลำดับเนี่ยก็ได้ศึกษาเราเรียน การศึกษากว้างไกลเดี๋ยวนี้พระเณรก็เรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์นะสอบปริญญา8ปริญญา9โอ้ยดีนะฮะ ได้เรียกว่าเป็นหนทางลัดแห่งการศึกษาเราเรียนบางคนได้ปริญญาหลายใบนะเพราะบวชเรียนนี่แหละบวชเรียนเขียนอ่านนี่แหละ ดังนั้นหลวงตาก็อยากจะเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายมีลูกมีหลานที่อยู่ในวัยพร้อมจะบวชอย่าปล่อยให้อยู่บ้านเฉยๆมันเปลืองสิ้นเปลืองเยอะนะ สิ้นเปลืองเยอะนะหมดเงินหมดทองเผลอๆประสบอุบัติเหตุอีกต่างหาก นะเข้ามาอยู่ในวัดให้ดื้ออยู่ในวัดนี่แหละให้เล่นอยู่ในวัดเนี่ย นะให้เล่นอยู่ในวัดเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแทนที่จะเล่นหมกมุ่นอยู่กับเกมอยู่กับโทรศัพท์ มาอยู่วัดสบายฟังเสียงธรรมกล่อมเกลาจิตใจจิตใจจะได้เข้มแข็งฝึกหัดเป็นคนตรงต่อเวลา คิดเป็นพูดเป็นทำเป็นคิดดีพูดดีทำดีเนี่ย ฝึกหัดไว้ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเป็นพลวะปัจจัยให้เขามีเชื้อแห่งคุณงามความดีไว้มากๆมันก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเขาเอง เนี่ยบางคนนี่ศึกขาลาเพศออกไปแล้วเป็นใหญ่เป็นโตรุ่นแรกๆนะรุ่นแรกของหลวงตา บางทีหลวงตาก็จำไม่ได้ว่า ใครเคยมาบวชบ้างมาเจอกันหลวงตาผมเคยบวชเป็นเณรกับหลวงตานะถ้าไม่ได้บวชกับหลวงตาเนี่ยโอ้ยแย่แล้วชีวิตของผมเนี่ยนั่นแหละเห็นไหมก็ได้เป็นเชื้อ เป็นพลวะปัจจัยอยู่ในจิตในใจของเขา นะคนเราถ้าได้เชื้อแห่งคุณงามความดีแล้วเนี่ย ฐานใจมันมุ่งมั่นอยู่ในคุณงามความดีแล้วมันก็จะไปทำความชั่วนั้นยากเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นหาวิธีป้องกันไว้ อย่าห่วงลูกอย่าห่วงหลานอย่ารักลูกรักหลานในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องเอามาฝากฝังไว้ในพระศาสนาช่วงระยะเวลาปิดภาคเรียนชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีทันทีเลย นักโบราณบัณฑิตท่านถึงกล่าวว่าสาธุโขปัปพัชชา การบวชนี้ดีจังเลยเนาะการบวชนี้ดีจังเลยเนาะ บวชมาไม่ได้บวชเปล่าๆนะบวชเรียนเขียนอ่านบวชเรียนเขียนอ่านอยากจะบวชเรียน เรียนต่อจนจบปริญญาธรรม9ประโยคจนเป็นด็อกเตอร์หน่อยก็ได้เยอะแยะเลย นะการศึกษาเราเรียนทางด้านทางธรรมนี่ มันให้โอกาสเปิดโอกาสให้โอกาสทางด้านการศึกษาแก่ลูกแก่หลานสมัยใหม่ทุกวันนี้หลวงตาก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคนที่มีลูกมีหลานในวัยดังกล่าวนะในวัยดังกล่าวในคลิปวิดีโอนี้ก็เชิญชวนท่านทั้งหลาย ส่งลูกส่งหลานมาบวชเรียนมาบวชเรียนตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้แผ่บุญให้สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านจะได้มีพระชนยิ่งยืนนานด้วยนะธรรมะสวัสดีเจริญพร